เมื่อวานนี้นายรังสิมันต์โรมประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติไทย และการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะลงพื้นที่ไปยังอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์อาชญากรรมชายแดนการป้องกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์และก็การค้ามนุษย์หลังจากที่ไทยเนี่ยได้มีการตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตแล้วก็งดส่งน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังฝั่งเมียนมามาแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ โดยการเข้าหารือเนี่ยก็หารือกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ประกอบการท่าข้ามค่ะซึ่งเปิดประเด็นท่าขนส่งสินค้าในพื้นที่ชายแดนตากซึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบเก้า แห่งก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะบางแห่งเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยหรือไม่แล้วจะจัดการอย่างไรหรือจะมีการปิดท่าขนส่งสินค้าทั้งหมดและฝ่ายใดเนี่ยมีอำนาจในการปิดท่าขนส่งสินค้าเหล่านี้ซึ่งปัญหาเหล่านี้ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ค่ะ ทางด้านตัวแทนศุลกากรแม่สอดก็บอกว่าอำนาจการปิดและเปิดด่านที่ผ่านมาเนี่ยจะอยู่ใน ฝ่ายความมั่นคงเช่นกรณีการเกิดระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นต้นฝ่ายความมั่นคงก็จะปิดขณะที่ทางศุลกากรก็ได้ทำหน้าที่พิจารณาสินค้าเข้าออกตามคำร้องของผู้ประกอบการส่งออกและนำเข้าสินค้าตามพรบศุลกากรเท่านั้น ขณะที่ผู้ประกอบการเอกชนก็มองว่า ซึ่งเป็นเจ้าของท่าขนส่งสินค้าคุณสุรชัยวีระสมเกียรตินะคะก็บอกว่ารู้สึกอึดอัดใจอย่างมากและอยากจะถามภาครัฐว่าทำไมถึงปล่อยให้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เติบโตจนถึงขณะนี้ค่ะ
มันไม่ใช่เพิ่งมาเดี๋ยวนี้ สุยโกโก้นี่มันมาตั้งแต่ปีไหนแล้วแต่ก่อนก่อนหกศูนย์ แล้วภาครัฐทำอะไรอยู่ รอให้ฝีมันแตกแล้วถึงค่อยมานี่ อะไรก็มาลงที่แม่สอดหมด แม่สอดก็สมควรแล้วที่จะถึงเวลาปฏิรูปได้แล้ว ในเมื่อมันเป็นวิกฤตไปก็ขอสร้างโอกาสให้แม่สอดหน่อย
ก็เป็นเสียงสะท้อนของเจ้าของท่าขนส่งสินค้าสามแห่งในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดนะคะนายรังสิมันต์โรมยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อสงสัยว่าท่าข้ามบางแห่งเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยหรือไม่จึงได้มีการพูดคุยกันว่าจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรและมีมาตรการในการป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างไรซึ่งก็ยอมรับว่ายังติดข้อกฎหมายอยู่นอกจากนี้เนี่ยการลงมาพื้นที่วันนี้ก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนด้วยค่ะ
เวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีท่าบางท่านะครับที่ อาจจะมี ผมขอใช้ว่าความน่าสงสัยแล้วกันนะครับว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับซึ่งเราเองก็ต้องดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าแม่ทั้งแม่สอดแล้วก็จังหวัดตากเนี่ยมีท่าค่อนข้างเยอะ มีรวมกันทั้งหมดห้าสิบเก้าท่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าท่าจำนวนมากก็เปิดมานานแล้วนะครับเราเองก็วันนี้มาประชุมกันเพื่อพูดคุยนะครับว่าจะมีแนวทางกันอย่างไรนะครับ
และวันเดียวกันค่ะนายหลิวจงอีผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนก็ได้ลงพื้นที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองบ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะเพื่อตรวจดูความพร้อมในการส่งตัวชาวต่างชาติกลับมายังฝั่งไทยซึ่งก็สามารถรับได้วันละประมาณห้าร้อยคน โดยนายหลิวจงอีก็แจ้งว่าเบื้องต้นนะคะก็จะรับตัวชาวจีนเนี่ยกลับประเทศจีนด้วยวิธีการเดิมที่เคยใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือจะนำเครื่องบินจีนมารับที่ท่าอากาศยานแม่สอดจังหวัดตากค่ะ มีรายงานว่าหลังจากที่ทางการเมียนมาปฏิบัติการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์กระบวนการปราบปรามการค้ามนุษย์ในจังหวัดเมียวดีทั้งหมดสามครั้งคือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ และวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ก็ได้ช่วยเหลือชาวต่างชาติทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คนจาก แปด สัญชาตินะคะ ประกอบด้วยจีน อินโดนีเซีย อินเดีย มาเลเซีย ปากีสถาน เวียดนาม เอธิโอเปีย และก็สัญชาติไทยค่ะ ในจำนวนนี้นะคะก็พบว่าเกินกว่าครึ่งเป็นชาวจีนค่ะ ทั้งหมดก็อยู่ในความดูแลของตรวจคนเข้าเมืองเมียนมา และฝ่ายทหารเมียนมาก็คาดว่าจะส่งตัวมาไทยในเร็วๆนี้ค่ะ ขณะที่แหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงชายแดนประเทศเมียนมาเปิดเผยว่านายหลิวจงอีก็มีแผนที่จะเดินทางไปยังจังหวัดเมวดีอีกนะคะ เพื่อไปติดตามเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามบัญชีดำของฝ่ายจีน แล้วก็มีแผนที่จะเข้าพบกับเลขาธิการ บี จี เอฟ หรือกองกำลังพิทักษ์ชายแดนด้วย เพื่อที่จะพูดคุยเรื่องของความร่วมมือในการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ค่ะ ล่าสุดก็มีรายงานว่าผู้นำเมียนมามีคำสั่งห้ามไม่ให้ส่งน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าพื้นที่จังหวัดเมียวดีแล้วนะคะ และก็ได้ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมียนมาไปให้การต้อนรับนายหลิวจงอีที่จังหวัดเมียวดีด้วยค่ะ